ดังนั้นเนี่ยวันคดีผมเนี่ยมันบ่งบอกถึงกรณีที่พี่น้องประชาชนสงสัยเลย ว่าปปช.เป็นองค์กรอิสระเนี่ย ตรงไปตรงมาหรือไม่ บางคนวิพากษ์วิจารณ์เลยบอกว่าปปช.เนี่ยสามารถจะเข้าถึงได้ ถ้าจะช่วยกันจะตั้งธงกัน ถ้าจะตั้งธงเอาผิดให้มึงเอาหลักฐานอะไรมากูก็ไม่ฟัง
ค่ะ
ถ้าจะตั้งธงช่วย
อืม
ก็ไปหาหลักฐานที่จะช่วยมาช่วยไอ้หลักฐานที่จะเป็นโทษไม่ฟัง นี่คือสังคมเขามองอยู่
ค่ะ
ดังนั้นตอนที่ผมมีคดีพอผมโดนกล่าวหาผมลาออกเลย
อืม
ผมไม่ให้องค์กรเสีย ไม่ให้ผู้บัญชาเสีย ผมมาต่อสู้และผมก็ต่อสู้ชนะ
ค่ะ
ต่อสู้ชนะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์
อืม
แล้วก็ปปช.ก็ไม่ฎีกา
ค่ะ
เพราะ กรณีที่ของผมนั้น บกพร่องมากเลยปปช.สมัยก่อนถ้าฟ้องได้ผมฟ้องแล้ว
ในยุคนั้น
นะครับก็นี่คือหลักการทำให้ประชาชนเนี่ยเขาสงสัยพฤติกรรม
ค่ะ
การทำงานของปปช.
อืม